สวัสดีครับน้องๆ พี่แมนยูนะครับ แอดมินเพจเตรียมทหาร .com เจ้าของช่อง YouTube ทำตามฝัน .com พี่ก็ทำคอร์สหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นี่แหละ ลงในช่อง YouTube และ Facebook Fanpage นะ โดยสำหรับราคาคอร์สนี้นะครับ ฟรี ชื่อว่าคอร์สติดเตรียมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่คอร์สนี้พี่จะไล่ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะบวกลบคูณหารเลขที่ติดลบของม.1 เลยนะ 17 เรื่องคณิตศาสตร์ม.ต้น ตามด้วยคณิตศาสตร์ม.4 เซตฟังก์ชันตรรกศาสตร์ ภาคตัดกรวย เลขาคณิต ระหว่างนี้นะ พี่ก็จะแทรกข้อสอบเข้าเตรียมทหารในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์วุฒิม.4 ตั้งแต่สมัยที่ก่อนจะรับวุฒิม.3 เองนะปี 40 กว่าๆพี่จะพยายามสอดแทรกให้นะ แล้วก็วุฒิม.3 ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ม.ต้น และช่วงกลับมารับวุฒิม.4 ก็การเรียนนะครับ น้องๆสามารถกดไปที่ Facebook Fanpage นะครับเตรียมทหาร .com กดไปที่วิดีโอเลือกที่ playlist ที่มีชื่อว่าคอร์สติดเตรียมนะ และสามารถไล่ดูจากคลิปแรกเลย หรือน้องๆคนไหนไม่สะดวกที่จะดูใน Facebook สามารถดูได้ในช่อง YouTube ทำตามฝัน .com กดเข้าไปที่ช่องพี่นะทำตามฝัน .com เลือกที่ playlist และค้นหา playlist ดูช่วงมีอยู่ไม่กี่ playlist หรอก หา playlist ที่มีชื่อว่าคอร์สติดเตรียม และกดเลือกแล้วก็เริ่มดูได้ตั้งแต่วิดีโอแรกเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนเลย มาครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นะครับ อยู่กับคอร์สติดเตรียมเนาะ ก็เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ อันนี้วันนี้เป็นเรื่องของ เรียกว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวเรื่องการบวกลบนะครับ เลขที่มีตัวแปรเนาะนะครับ การบวกลบที่มีตัวแปรนะ ก็ไอตัวไม่ทราบค่าเนี่ย หรือ x พวก x พวก a พวก y พวก b อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวแปร โอเคนะ ตัวแปรนะครับผม หรือว่าตัวไม่ทราบค่า ไม่ทราบค่า โอเคปะนะครับ ทีนี้นะเราก็ตัวแปรเหล่านี้นะครับ เวลาเราจะบวกกัน เช่นสมมติข้อแรกอย่างนี้นะครับ 3x บวก 2x นะครับ บางคนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับแต่วิธีการคิดที่ถูกต้องก็คือนะครับ ถ้าเกิดมันเป็น x เหมือนกันนะ ตัวแปรเหมือนกันเนาะ คั่นด้วยเครื่องหมายบวก หรือนะ สมมติข้ออื่นมันเป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ ให้เอาเลขด้านหน้านะเขาเรียกว่าเลขสัมประสิทธิ์นะเขาเรียกว่าเลขสัมประสิทธิ์โอเคป่ะ มาบวกกันเนาะ มาบวกกัน ถ้าเป็นลบก็เอามาลบกันโอเคป่ะ ถ้าเป็นบวกก็เอามาบวกกัน โดยที่ x เนี่ยเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็น x นะครับ3บวก2ได้5โอเคป่ะ ก็จะได้ 5x แค่นี้เอง ไม่ใช่ว่า 3x บวก 2x นะครับ แล้ว บางคนเอา x มาบวกกันด้วยเนาะ ได้เป็น x กำลังสองอะไรก็ไม่รู้ผิดไปหมดนะครับไม่ใช่นะทำความเข้าใจใหม่นะครับ3บวก2ได้5นะ ไอ้นี้ไม่ต้องเอามาบวกกันนะครับคือมัน เอาแค่เลขด้านหน้านะครับมาบวกกันเนาะแล้วทีนี้ 5x ข้อ2นะ 5x อันนี้ก็ผิดนะ 5x 5x บวก 3x นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เป็น x เหมือนกันถูกไหม ขีด2เส้นนะเอาเลขด้านหน้ามาบวกกัน5บวก3ได้8เนาะทีนี้ก็เติม x ไปเห็นไหมเรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียวเนาะ 8x บวก x เอ้าบางคนบอกพี่ครับมันไม่มีเลขการที่ไม่มีเลขเนี่ยมันคือเลข1โอเคปะมันคือเลข1แต่เราไม่นิยมเขียนโอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้น สมมติพี่เขียน a เนี่ยจริงๆมันก็คือ 1a แต่เขาไม่นิยมเขียนนะครับโอเคปะ เนาะเหมือนที่พี่เคยยกตัวอย่างเช่น400ส่วนด้วย1เนี่ยมันก็คือ400นั่นแหละนะครับแค่เขาไม่นิยมเขียนถ้าไอ้เลข1มันอยู่ล่างเพราะยังไงมันก็ได้400นะครับเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันมันก็คือ8บวก1เนาะ แล้วก็ x จะคิดแบบนี้ก็ได้นะก็จะได้เป็น 9x โอเคปะไอ้ข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็น5บวก3เนาะ แล้วก็ x อยู่ด้านนอกก็บวกกันแต่ด้านในวงเล็บนะครับ5บวก3ได้8แล้วก็เป็น x เห็นไหมนะครับไม่ยากดูไปเรื่อยๆเนาะ นะครับทำความเข้าใจเรื่อยๆนะครับ 5x ลบ 4x ก็จะเป็น5ลบ4หรือถ้าใครชำนาญแล้วก็เอา5ลบ4ตอบ x เลยใช่ไหมก็จะได้เป็น 1x โอเคป่ะมันก็คือ x นั่นแหละครับ เนาะ โอเคนะทันนะทีนี้ 25a บ้างเปลี่ยนตัวแปรบ้างนะครับเดี๋ยวทำแต่ x ทำ a ไม่เป็นนี้งานเข้าเลยนะครับคือมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับมัน แค่เปลี่ยนตัวแปรนะครับจะเป็นกอไก่ขอไข่ขอขวดก็ได้แต่เขานิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษไงนะครับ 25a ลบ 3a 25a ลบ 3a นะก็จะเป็น 25 นะลบ3เอาเลขด้านหน้ามาลบกันเนาะปกติเลยเขียน a ไว้ข้างนอกก็ได้หรือจะ บางคนชำนาญแล้ว25ลบ3ปุ๊บโอ้โหพี่22แน่นอนเขียน 22a เลยเยี่ยมครับเขียนไปเลยนะอันนี้พี่ทำละเอียดให้ดูนะ ก็จะเป็น 22a โอเคปะ เนาะ นะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายในข้อถัดไปนะว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับทำไมเราต้องใส่วงเล็บทำไมเราต้อง อันนี้นะครับ มันมาจากไหนมาเดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยว ค่อยดูกันในข้อต่อๆไปทีนี้ข้อ6เนี่ยเขาบอกว่า 2a นะครับ คูณกับ 3a 2a คูณ 3a นะได้เท่าไหร่ เอามันไม่ใช่ว่า 2a คูณ 3a แล้วเอา2บวก3แล้วนะผิดแล้วนะครับทีนี้ถ้าเป็นสมมุติพี่ให้เป็น 2y แล้วกัน คูณกับ นะคูณก็คือใช้เครื่องหมายจุดก็ได้ คูณกับ 6y สิ่งที่เราต้องทำก็คือเลขด้านหน้าเนี่ยมาคูณกันโอเคปะ เลขด้านหน้านะมาคูณกัน ก็จะได้เป็น 6คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ย12ใช่ไหมแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าลอก y มาตัวเดียวเหมือนการบวกการลบแล้วนะ y เนี่ยนะครับถ้าเป็นการคูณนะมันคือคูณด้วยทั้งตัวแปรทั้งสัมประสิทธิ์หรือว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านั่นแหละนะครับก็จะได้เป็น y กำลัง2เนาะโอเคป่ะนะครับในเรื่องของเลขยกกำลังเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทวนให้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้เราทำไงต่อกับ ข้อนี้เราก็คิดเหมือนแบบเมื่อกี้เลยนะครับเลขคูณเลขสัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ เฮ้ยขอไปถูกต้องสัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์คือ2คูณ3ได้6นะครับ a คูณ a ได้ a กำลัง2โอเคป่ะนะครับ เนาะ ทีนี้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ มา หยิบของมา 2a คูณ 3a นะครับก็จะได้ 6a กำลัง2โอเคป่ะ a คูณ a เนี่ยนะครับ มันก็ฐานเหมือนกันใช่ไหม คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น a ยกกำลัง1บวก1ก็จะได้ a กำลัง2เนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องเลขยกกำลังโอเคป่ะอันนี้ก็ทำไปก่อนนะครับเข้าใจหลักการก่อน 5a คูณกับ 2a นะครับคูณกับ 3a กำลัง3เอ้ยขอไป 5x คูณกับ 2x คูณกับ 3x กำลัง3นะ 5x ทีนี้เราก็เลขคูณเลขเนี่ยนะ5คูณ2ได้10 10คูณ3ได้30โอเคป่ะเลขได้แล้วเห็นไหมครับง่ายๆปุ๊บตัดก็ได้นี่ถือว่าเราคูณแล้วเหลือ x 1ตัว x 2ตัวแล้วก็ x กำลัง3โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x คูณ x แล้วก็คูณ x กำลัง3คือการที่เราไม่เขียนเลขยกกำลังเนี่ยมันคือกำลัง1นะพี่ลืมบอกกำลัง1นะโอเคไหม แต่เราไม่นิยมเขียนนะครับก็จะเขียนเป็น x ธรรมดาก็ถือว่าเข้าใจกันว่ามันคือ x กำลัง1เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันเป็น x เหมือนกันใช่ไหมฐานก็คือตัวล่างเนาะ คูณกันนะครับเอาเลขชี้กำลังหรือว่าตัวบนนั่นแหละนะครับมาบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น x นะครับยกกำลัง1บวก1บวก3จะได้เท่าไหร่เอ่ย x กำลัง5ถูกต้องไหมทันไหมนะครับจะได้เป็น x กำลัง5โอเคนะเห็นไหมเก็บไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราลองมาดูตัวนี้นะครับถ้าเป็นแบบข้อเมื่อกี้นะครับที่พี่บอกไปพวกข้อนี้ที่ทำผ่านๆมานะครับ มันก็จะตอบได้เลยว่ามันคือ 5a ใช่ไหมก็เอาเลขเนี่ยไอ เลขด้านในวงเล็บเนี่ยครับบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น 5a ได้คำตอบแต่ข้อนี้มันไม่ใช่ที่พี่ดึงออกมานะครับ เขาเรียกว่าการดึงตัวร่วมเนาะ เนี่ยถ้าเป็น a นะครับไอการที่เราเขียนเครื่องหมายไอวงเล็บเนี่ยนะครับมันหมายความว่ามันคูณกันอยู่ทันไหมมันหมายความว่ามันคูณกันอยู่เช่น4 2นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่เข้าใจนะมันคือ4คูณ2นะได้8นะเฮ้ยถ้าบางคนไม่เข้าใจนี่อาจจะเข้าใจว่าเป็นบวกเป็นลบเป็น หารอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่การคูณโอเคป่ะนะครับ4คูณ2จะเขียนเป็นจุดนี้ก็ได้ตรงกลางเนาะเพราะว่าในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะมีพวกตัวแปรเห็นไหมมี x ออกมา x เนี่ยมันจะไปซ้ำกับเครื่องหมายการคูณได้โอเคไหมนะครับเขาเลยทำออกมา คิดเครื่องหมายเนี่ยไอ เครื่องหมายคูณออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นวงเล็บชนกันไม่ว่าจะเป็นจุดอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ ไม่ซ้ำกับ x โอเคป่ะนะครับทีนี้ a เนี่ยนะมันอยู่นอกวงเล็บ a เนี่ยคูณด้วยวงเล็บ ด้านในก็เป็น3บวก2โอเคไหม ด้านในเป็น3บวก2เนาะ ทีนี้นะครับ พี่จะสอนวิธีการคูณกระจายเข้าไปเนาะ โดยที่เครื่องหมายคั่นเนี่ยมันต้องเป็นบวก หรือเป็นลบโอเคป่ะ พี่เขียนลบด้านล่างนะหมายถึงว่าเป็นบวกหรือเป็นลบโอเคไหมเพราะฉะนั้นมีบวกเป็นลบมีบวกคั่นมีลบคั่นนะครับ3กับ2เนี่ยก็คือคูณเข้าไป มันจะแยกกันนะครับมันไม่ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน ก็จะเป็น 3a เนาะ บวกด้วย 2a โอเคไหมประมาณนี้นะครับถ้าเราดึงออกก็จะกลับไปเป็นรูปเมื่อกี้นะครับดึงออกปุ๊บพ่วงกันนะครับดึงออกนะก็จะได้เป็น ด้านในก็ A ด้านนอกก็จะเป็น A ใช่ไหมถือว่าเราดึง A ออกมาเนาะ ด้านในก็จะเหลือ3บวก2เนาะ นะครับผม ทีนี้เนาะเดี๋ยวพี่ลบกัน โอเคปะ นะครับ พอทันไหมนะครับไอ การดึงตัวร่วมคือถ้าน้องต้องฟังแล้วก็น้องต้องไปหาโจทย์ทำโอเคไหมสิ่งที่น้องต้องทำนะต้อง ไปหาโจทย์ทำโอเคปะนะครับ ทำโจทย์บ่อยๆช่วยได้นะครับทำโจทย์เยอะๆนะเราจะเข้าใจโดยอัตโนมัติเลยโอเคปะ แล้วก็ไอ้ นี่นะครับ เราก็ลองมาดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวพี่จะใส่โจทย์ให้เรื่อยๆนะ ทีนี้ก็จะเป็น7เนี่ยคูณ a อันนี้ได้แล้วใช่ไหม พอคูณกระจายเข้ามาแบบเมื่อกี้ นะคูณ a เข้ามามันก็จะได้เป็น 3a บวกกับ 2a โอเคปะเท่ากับ 5a นะครับ แป๊บนึงนะครับ เอ้ย แล้วก็ ทีนี้เนาะ เราก็จะ จัดการต่อโอเคปะ มา ก็ได้เป็น 7a ไป 7x บวก y ลบ5นะ เราก็สามารถคูณกระจายเข้ามาเลย เพราะว่าเครื่องหมายขั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวกกับลบจริงไหมนะครับ ก็จะได้เป็น 7x บวก 7y ลบ เครื่องหมายเหมือนเดิมเลยนะ บวกเป็นบวก ลบเป็นลบ 7เนี่ยก็เข้ามาคูณ 7x ก็เป็น 7 เข้ามาคูณ x ก็เป็น 7x 7 เข้ามาคูณกับ y ก็จะเป็น 7y 7 คูณ 5 ก็ได้ 35 เลขก็ลอกมาเหมือนเดิมเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการไอ้ข้อ 10เนี่ย 10a เนาะกับ 2a นะครับ มันจะตัดกันโอเคป่ะมันจะตัดกันนะ เลขตัดเลขแล้วก็ไอ้ตัวแปรเนี่ยก็ตัดตัวแปรเช่น2นะ2 1 2 2 5 10โอเคไหม เราก็ไล่ท่องสูตรคูณแม่เดียวกันเนาะให้ตรงกับทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้นะครับ a เนี่ยก็จะตัดกับ a ได้นะถ้ามันเหมือนกันมันตัดกันได้เลยนะ a นะครับ a โอเคป่ะเนาะ เช่นสมมติพี่เขียนเป็น b ส่วน b เนี่ยมันก็คือ ตัดกันได้เลยเนาะประมาณนี้นะครับไปทวนดูเรื่องตัดนะครับถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มให้เนาะอันนี้ก็จะได้เป็น5โอเคป่ะตอบ5เลยเนาะประมาณนี้ไม่ยากนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าน้องๆได้ความรู้ไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข้อสอบข้อต่อๆไปที่พี่จะลงเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ